ค่ะแม่มุ้ยกินแซ่บค่ะวันนี้เรามากับร้านเค้กนะคะ ร้านพี่ก้อยของเรานี่เองนะคะแม่มุ้ยกินพาเด็กๆมากินร้านนี้ประจำนะคะ พอเปิดเทอมปุ๊บจะได้เจอกันทุกครั้งนะคะ ปิดเทอมหายไปเลยใช่ไหม <laughs> ปิดเทอมไม่เคยมาเลยอ่ะโอเค วันนี้สั่งให้น้องคุณน้องคินนะคะ เป็นเครป น้องคุณน้องคินจะกินแค่ครีมวานิลานะคะ นี่ครีมใส่ครีมวานิลาของแม่กับพ่อมันเอาไส้เยอะๆคิดตามราคาไส้เลยนะ โอเค อันนี้เป็นวานิลา
เผา
ของพ่อแม่เอาพริกเผา พริกเผาหยอง ปูอัด
อืม
อีกอันนึงเอาแค่พริกเผาหยอง
โอเค
แล้วก็เอาแพนเค้กให้ด้วยก็ได้พี่
แพนเค้กแบบไม่ใส่
เอาไม่ใส่อะไรเลยสองแผ่นใช่
น้ำตาลอะไรเลยได้
ลูกไว้ไปทุกที่นะพี่
อืม บางทีเราสอนดีกว่าครูอีก
แต่ อยู่พ่อแม่ก็ดีคุณเพื่อนเป็นคุณครูที่เยอะ
ใช่อยู่พ่อแม่ก็ดี
หอมมากเลยอะแป้งอะ
พี่ก้อยใช้เนยสดไง
ไม่ได้กลิ่นนี้นานแล้วมันหอม
บางคนมาขอสูตรแล้วพี่เขาก็ทำไมแป้งเขาไม่เหมือนเอาสูตรไปก็บอกว่าเอ้า
อืม อืม
คือเนยไม่เหมือนกันไงเราก็บอกไม่ถูกพอเราบอกว่าเราใช้คือบอกเนยไปแต่เราไม่ได้ระบุว่าต้องเนยสดเพราะบางคนมันลดต้นทุนมันก็ใช้เนยสดไม่ได้ไงเออ
เออ หอม ทำไมอ๋อ เออ หุยอ้วนมากเลยปีเนี้ย
อุ้ยพี่ก้อยก็อ้วน
กินเยอะมากยิ่งทำงานอยู่กับหน้าคอม
พี่ก้อยไป พี่ก้อยไปเช็คแล้วพี่ก้อยเป็นภูมิแพ้ไง
อืม
แล้วก็หมอให้พี่ก้อยกินยา แล้วมันกินยาตัวเนี้ยแล้วมันบวมอ่ะ
อืม อืม
แต่เขาบอกมันเป็นผลข้างเคียง
อืมมันเป็นเอฟเฟกต์ที่เราต้องเจอ
แต่ทีนี้ ถ้าไม่กินก็ไม่ได้ไง
อ่า ของมุ้ยนี่ไม่ได้เป็นอะไรเลยแต่โรคไปกินเยอะ
<laughs> แบบว่าเหมือนว่าเรานั่งหน้าคอมแบบบางทีก็นั่งเฉย
<laughs> ใช่ มันไม่ได้ลุกเลยอ่ะวันๆอ่ะเนี่ยลุกรับลูกเนี่ย ขาเล็กพุงใหญ่หมดแล้ว
ๆลงพุงอ่ะพี่ก็ลงพุง
เออลงพุง มีลูกเราลดยัง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของแม่มุ้ยนะคะ ต่อไปของป๊าป๊าเฟิร์สนะคะ แล้วก็แม่สั่งแพนเค้กให้น้องคินไปอีก2แผ่นเพิ่มนะคะ เอาไว้ให้คินกินตอนพรุ่งนี้เช้า คินอยากกินตอนเช้าเป็นแพนเค้ก แต่ว่าถ้าแม่กลับไปทำแป้งเองก็น่าจะไม่อร่อยเท่าพี่เขาทำ อันนี้เป็นแพนเค้ก ก็คือแป้งตัวเดิมนะคะเพียงแต่ว่า เราทอดให้มันสุกแค่นั้นเอง
เรียบร้อย ใส่ถุงนะคะ ต้องโชว์อย่างนี้ด้วยไหม ต้องโชว์อย่างนี้ด้วยไหมไม่ต้องใช่ไหม โอเค
โอเค
อันนี้ไม่ต้องหั่นนะคะ
ไม่ต้องเขาจะชอบกินเป็นแผ่นๆ
จะใส่จานเดียวกันหรือว่าสองจาน
ใส่ไปเลยจานเดียวกัน หอมมาก น้ำแข็งใส่ด้วยก็ได้พี่น้ำแดงนม แพนเค้กเรียบร้อยแล้วค่ะ ก้อยบอกเราเยอะแล้ว อ๋อต้องกดด้วยใช่ไหมนิดนึง นี่มันก็เป็นเกล็ดน้ำแข็งเดียวกับบิงซู
ใช่ก็เครื่องแบบเดียวกัน
เออใช
แต่ทีนี้ว่าพอละหน่อย
่ ใช่
มันเหมือนพอมาผสมกับนมมันนะพอปั่นแล้วมันก็จะเนียนกว่านี้นิดนึง
เหมือนกับว่าเอานมไปแช่แข็งเงี้ยแหละ
ใช่ใช่
โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย